สอนที่ Bitkub Academy
Bitkub Academy
สอนเรื่องอะไรวะ NFT NFT คือการขายรูปภาพรูปภาพแบบ JPEG ไฟล์ GIF เนี่ย
ทั่วไปทั่วไปเลย
เขาขายกันเป็นแสนเป็นล้านขายของอย่างนี้ได้ด้วย
เราเชื่อว่าอนาคตมันจะเปลี่ยนแปลงไปไกลมากๆ
เฮ้ยขอแนะนำก่อนเชื่อไหมมีเด็กคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่เป็นวิศวกรแล้วก็เป็นเจ้าของ NFT ขาย NFT ได้เป็นแสนนะบอกไว้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเรารู้จักเขากันน้องคนนี้จะมาสอนเราด้วยแนะนำตัว
ยินดีที่รู้จักทุกคนนะครับผมก็ณัฐกิตนะครับผมเรียกว่า
อืม
เอฟ ก็ได้ ปัจจุบันก็ทำโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Naga Naga ก็เป็นโปรเจกต์ NFT โปรเจกต์หนึ่งสอนเรื่อง NFT อ่ะให้ความรู้คนทั่วๆไปรวมถึงดูแลสิ่งที่เรียกว่า
อืม อ่า
GameFi Guild ด้วย NFT ที่สามารถสร้างรายได้ด้วยการเล่นเกม
เอฟ อายุเท่าไหร่นะ
เอาปัจจุบันก็เพิ่งยี่สิบสี่ครับเมื่อมกรานี้
ยี่สิบสี่ปียังเรียนอยู่
ครับผมยังเรียนอยู่
เรียนคณะอะไรฮะ
วิศวกรรมศาสตร์ครับ
ความฝันของเราคืออะไรฮะ
จริงๆชีวิตผมไม่ได้หวังอะไรมากมาย
อืมอืม
จริงเราขอแค่เรามีฐานะทางการเงินที่มั่นคงสามารถทำสิ่งที่อยากทำได้กินข้าวร้านที่อยากกินได้ไปในที่ที่อยากไปเป็น
อืม อืม
basic need ที่เราต้องการตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่เราเริ่มเรียนมัธยมเราได้เจอคนมากมายเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราผูกพันมากคือเรื่องของอาชีพที่เป็นครูเรารู้สึกว่าครูหลายๆคนเนี่ยที่เราเจอในตอนเด็กๆในตอนมัธยมเนี่ยเขาเปลี่ยนชีวิตเรามากเราอยากจะเป็นครูให้ได้หลังจบมัธยมได้เข้ามาเรียนมหาลัยปีหนึ่งเราก็ตัดสินใจเข้าเรียนที่คณะครุศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม อืม ครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์เอ็นติดครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์
ครับผม
อ่าเป็นไงบ้าง
เรามีความฝันเราอยากเป็นครูดนตรี
อืม อืม
เราเข้าชมรมดนตรีไทยเราเรียนดนตรีก็เข้ามาเรียนได้แป๊บหนึ่งที่ครุศาสตร์ดนตรีนะจบปีหนึ่งยังไม่ทันอะไรเลยขึ้นปีสองนึงแล้วก็เกิดความคิดแล้วคือเราชอบนะเราชอบดนตรีเราชอบการสอน
อืมอืมอืม ครับ อืม อ่า
แต่ในชีวิตมหาลัยเราเราได้เจอคนหลากหลายเนาะเราไม่ได้เจอแค่คนที่เรียนดนตรีไม่ได้เจอได้คนเรียนครูเราได้มีโอกาสไปทำงานร่วมกับคนที่เรียนวิศวะ
อ่าอ่า อืม
เรียนบัญชีเรียนอักษรอะไรต่างๆเนี่ยเราพบว่าเฮ้ยโลกนี้แม่งมันยังมีอีกหลายอย่างเลยนะที่เรายังไม่รู้เรายังไม่ได้ลองแล้วเรารู้สึกว่าไอ้ตรงจุดที่เราอยู่เนี่ยไอ้ตรงที่เป็นครูดนตรีเนี่ยเรารู้มันจนเราพอใจแล้วอ่ะเฮ้ยเราอยากไปต่อเราอยากได้ไป
อืม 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 อ่า
explore โลกใหม่ๆเราเชื่อว่าอนาคตมันจะเปลี่ยนแปลงไปไกลมากๆจังหวะนั้นก็เป็นเลยเป็นจุดที่เราตัดสินใจครับว่าเอองั้นเราซิ่วไหมเออเราลาออกเลย
อืม อ่า ซิ่วก็คือออกจากไอ้ครุศาสตร์จุฬา
ไอ้ที่เรียนมาทั้งหมดทิ้งให้หมดเลยออก
เข้าจุฬาไม่ใช่ง่ายๆนะ
ออกจากตรงนี้เราก็ไปเริ่มต้นใหม่ไปเรียนอะไรที่เราสนใจเออเราอยากเข้าบัญชีว่ะเพราะว่าช่วงตอนที่เราเรียนครุเนี่ยเรามีโอกาสได้ไปทำกิจกรรมกับพวกเด็กบัญชีแล้วเราสนุกเออเราไปเป็น
เออ อืม อ่า
top sales ในนั้นแล้วแบบอยากมี moment แบบนั้นอีกก็เลยอ่าซิ่วสอบเข้าบัญชีเลยเราสอบได้แล้วไม่มีปัญหาอะไรแต่ระหว่างที่เราอ่านหนังสือระหว่างที่เราทำโจทย์เนี่ยเจออีกคณะหนึ่งว่ะก็คือคณะวิศวะเรารู้สึกว่าเฮ้ยวิศวะมันอีกขั้นหนึ่งเลยว่ะมันสามารถเอาไปดับใช้เรื่องการทำธุรกิจเหมือนกับเด็กบัญชีได้แต่มันมี
อ่า อ่า
hard logic มันมี hard skill อะไรบางอย่างที่มันสามารถต่อยอดและยากยากกว่าที่เรารู้อยู่ในปัจจุบันงั้นเราสอบตรงเข้าวิศวะด้วยเลยส่งสมัครสอบเข้าไป
อ่า อืม
ยื่นวิศวะทั้งสามมหาลัยก็ยื่น
อืม อ่ามาอะไรบ้าง
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งอยู่แล้วอ่าแล้วเราก็ยื่นเกษตรแล้วก็ยื่นลาดกระบังซึ่งอยากได้หมดเลย
อ่า อืม อ่า อ่า top three เลย
เข้าที่เลยอ่าเป็นที่ที่เราอยากได้เป็นความฝันของเราก็สมัครสอบเสร็จปุ๊บประกาศมารอบแรกครับผลออกมาช็อกมากเลยไม่ติดสักที่เลย
อ่า อ่า ไม่ติดสักที่เลย
ไม่ติดสักที่เลย
ยอมซิ่วจากครุศาสตร์จุฬามามันอยากจะมาเริ่มต้นวิศวกรไม่ติดเลย
แต่เราก็ตั้งสติไม่เป็นไรคือเราเราตั้งใจแล้วมันไม่เป็นไรปีนี้เราพลาดปีหน้าเรายังได้แต่ยังไม่ทันไรเขาประกาศมาใหม่ว่าเดี๋ยวจะมีการประกาศรอบที่สองด้วยความที่ระบบมันออกมาปีแรกมันทำให้มันมีเด็กหนึ่งคนเนี่ยติดหลายมหาลัยเกินไป
เออ อ๋อ
เออปรากฏว่าประกาศมายาวมากรายชื่อมันเยอะมากนั่งไล่หาแล้วก็
อ๋อ อ่า ณัฐกิจณัฐกิจมีไหมณัฐกิจจุฬาจุฬา
ณัฐกิจเต็มหน้าเต็มตาผมเลยในรายชื่อก็คือติดทุกที่เลยเออมันไม่เสียเปล่าสิ่งที่เราทำมานั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นครับที่ได้เข้ามาแวดวงของการทำงานในสายทางเทคโนโลยีสายนวัตกรรมแล้วสุดท้ายเราก็ตัดสินใจเราเลือกที่ที่เราคุ้นเคยเลือกที่เราผูกพันก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สรุป อ่าฮะ อืม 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 แค่เรียนจุฬาไม่เท่าไหร่ไอ้ที่พี่มาวันนี้พี่บอกเลยเด็กจุฬาก็คือเด็กจุฬาไม่เห็นจะน่าสนใจอะไรเฮ้ยแต่มันยิ่งกว่านั้นสิ่งที่มันน่าสนใจคือทุกวันนี้เป็นกูรูสอนที่
ครับ
Bitkub Academy
Bitkub Academy
สอนเรื่องอะไรวะ NFT ผมบอกเลยหลายๆคนในประเทศเนี่ยเอาว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศเราเนี่ยยังมีความรู้น้อยมากเกี่ยวกับ NFT โอเค
ยังใหม่มากๆ
ใหม่มากๆแต่น้องคนนี้เรียนรู้แบบเต็มที่พี่ไม่ได้บอกว่าเขาเก่งที่สุดในในประเทศไทยนะแต่เขารู้จริงแล้วเขาขายเองด้วย
ครับ
NFT คืออะไร
ก่อนอื่นเลยคำว่า NFT เนี่ยไอ้สามตัวอักษรเนี่ย
อ่า
มันย่อมาจากภาษาอังกฤษคำว่า
อืม
non fungible token มันไม่ได้แตกต่างจากของทั่วไปเลยมันไม่ได้แตกต่างจากเสื้อผ้าที่เราใส่เก้าอี้ที่เรานั่งหรือคอมที่เราใช้เพียงแต่ไอ้รูปแบบนั้นอ่ะมันอยู่ในรูปแบบของดิจิทัลอ่ะแต่ทีนี้บางคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่แล้วมันต่างอะไรจากรูป
อืม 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 อืม
เจ พี จี ที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตที่มันอยู่ใน
อ่า
Google ที่เรา
รูป JPEG
รูป JPEG ทั่วๆไปเลยเนี่ยที่เราสามารถกดดาวน์โหลดคลิกขวา
อ่า
Save As ได้
อืมตอนแรกนะที่รู้นี่อ่านข่าว NFT คือการขายรูปภาพรูปภาพแบบ JPEG ไฟล์ GIF เนี่ย
ทั่วไปทั่วไปเลย
เขาขายกันเป็นแสนเป็นล้านขายของอย่างนี้ได้ด้วยคือเหมือนขายอากาศเลย
เหมือนขายอากาศเลย
เหมือนขายอากาศเลยแต่เขาซื้อขายโลกแห่งความจริง
สิ่งที่ NFT เข้ามาเปลี่ยนแปลงและปฏิวัติวงการของไฟล์ดิจิตอลอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
คือมันคือการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาใช้
บล็อกเชนคืออะไรวะ
เราอาจจะสงสัยใช่ไหมไอ้การแค่มีคำว่าบล็อกเชนเนี่ยเข้ามาปรับใช้กับพวก
เออ
เจ พี จี เนี่ยมันจะทำให้มันมี
เออ
value หรือคุณค่าเนี่ยเพิ่มจากไอ้รูปเดิมๆที่มันอยู่ใน
อืม
Google ได้ยังไงคำตอบคือไอ้บล็อกเชนน่ะคุณสมบัติที่มันเพิ่มเข้ามากับไฟล์เหล่านั้นน่ะกับของเหล่านั้นน่ะมันคือเรื่องของการเป็นเจ้าของในเมื่อก่อนเนี่ยเราเล่นเกมอะไรก็ตามเราเล่น
อ่า อืม
Ragnarok ปังย่าเล่นโยกังอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อ่าอ่า
ไอ้ของที่มันอยู่ในเกมนั้นน่ะ
item
item ต่างๆเนี่ยที่มันเรา
อืม
drop มายากลำบากหรือเสียเงินเติมไปเป็นแสนเนี่ยแขนไม่ได้จับเนี่ยไอ้ของพวกนั้นมันอยู่ในเกม
อืม อืม อ่า
อืมสุดท้ายมันปิดตัวลงไปเราเลิกเล่นมันหายไป
อืม
เราก็ทำกำไรอะไรกับมันไม่ได้เลยมันก็หายไปเลยเพราะมันอยู่ในเกมนั้นมันเป็นของเขาแต่บล็อกเชนเนี่ยมันทำให้เราได้เป็นเจ้าของของสินทรัพย์นั้นจริงๆ
อ่า อ่าอ่า อืมฮึ
ด้วยเทคโนโลยีที่มันสามารถบันทึกได้ว่าใครเป็นเจ้าของอะไรยังไงและคุณสมบัติที่มันสามารถ work หรือทำงานร่วมกันเนี่ย
อืม
ในต่างๆแพลตฟอร์มเนี่ยได้อย่างไม่มีอุปสรรคหรือไม่มีข้อจำกัดทางด้านแพลตฟอร์มเนี่ย
อืม อืมฮึ
มันทำให้ NFT เนี้ยนอกจากจะเป็นไฟล์ทั่วๆไปแล้วเนี่ยแล้วที่มีบล็อกเชนมา run เนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งที่เรียกว่า
อืม
Certificate of Ownership เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าในโลกของ Metaverse เนี่ยในโลกของดิจิตอลเนี่ยในโลกที่ทุกอย่างมันเป็นศูนย์
อืม อืม
หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเนี่ยเป็นไฟล์ดิจิตอลเนี่ย
อืม อืม
เราเป็นเจ้าของมันจริงๆอ่า
โอ้โห ลองนึกภาพแบบในโลกของความจริงนะ ที่ดินซื้อขายกันอ่าที่ซื้อให้กันมีโฉนดครอบครองรู้ว่าคนนี้เป็นเจ้าของแล้วก็ซื้อขายกันถูกกฎหมายอ่า
ในโลกเก่าของเราเนี่ยที่ดินโฉนดอะไรต่างๆเรามีกฎหมายคุ้มครอง
อ่า อืม อ่า
ทุกอย่างรันบนโดยกฎหมายมีผู้บังคับใช้กฎหมายผู้รักษาสันติราษฎร์อะไรต่างๆที่คอยควบคุมว่าสิ่งนี้ถูกสิ่งนี้ผิด
อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม
บนบล็อกเชนเราทำไม่ได้
อ่า
เรา work กันคนทั่วทั้งโลกคนทั่วทั้งโลกต่างฝ่ายต่างไม่รู้จักกันเป็นแบบ anonymous สิ่งที่จะควบคุมให้ทุกอย่างเป็นไปตามอย่างที่ควรเป็นอ่ะแล้วเราเป็นสินทรัพย์มันจริงๆอ่ะมันจะมีโค้ดที่รันอยู่บน
อืม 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 อืม
smart contract ที่คอยควบคุมแบบอัตโนมัติที่เราเรียกว่า
อืม อืม
smart contract อ่าเป็น contract ไม่เหมือนต่างจากพวกกฎหมายเลยเขียนสัญญาเลยร่างสัญญาทนายเขียนให้เพียงแต่พวกนี้มันเขียนด้วยคอมพิวเตอร์
อืม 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 อืม
แล้วมันรันอัตโนมัติแล้วมันมี bias เราไม่ต้องขึ้นศาลนะใครถูกใครผิดทุกอย่างมันเป็นใช่กับไม่
อืม อ่า อืม อ่า
ดังนั้นถ้าเกิดอะไรที่มันไม่เป็นไปตามกฎข้อนั้นสุดท้ายมันก็จะ reject แล้วก็ผ่านไปเองแต่อะไรที่มันควรจะเป็นไปมันจะควบคุมให้มันเป็นไปให้มันถูกต้องโดยที่แบบไม่มีใครไปสามารถขัดมันได้
อืม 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 อืม
ยกเว้นจะไปเจอช่องโหว่ที่มันไม่ควรเจอ
เอาง่ายๆคือสมมุตินะพี่ทำอะไรไว้มันสามารถคนที่อยู่ใน community สามารถเช็คได้ทุกอย่าง
เช็คได้หมดเลยความโปร่งใส
ใช่ป่ะ ใช่ไหมความโปร่งใสเช็คได้หมดเลยสมัยก่อนในโลก DIGITAR แบบเก่ามันสามารถ delete
delete ได้
อ่า
ผมสร้างเกมผมสร้างแพลตฟอร์มอะไรของผมผมแอบเฮ้ยไอ้นี่มัน
อืม อ่า
drop ได้ดาบราคาแพงเหรอไม่ชอบหน้าหรอหลบหลังบ้านเป็นลบดีกว่าอ่า
อ่า อ่า บล็อกเชนอ่ะ
ลบได้เหมือนกันนะถ้าถ้าเขียนแล้วลบได้แต่คุณทำอะไรอ่ะทุกคนทั้งโลกรู้หมดเลย
ลบได้เหมือนกัน รู้หมดนั่นคือสิ่งที่แบบเจ๋งมากๆของบล็อกเชนซึ่งพูดตอนนี้พวกเราอาจจะไม่รู้คนทั่วไปอาจจะงงงงงง
ครับ
พูดครั้งเดียวเนี่ยไม่รู้หรอกถูกไหมเอฟ
ครับผม
มันต้องเล่ากันเป็นเดือนมันต้องเล่ากันทั้งปีมันถึงจะรู้เรื่องแล้วเราจะค่อยๆรู้เรื่อง NFT กับโลก Metaverse
ครับผม
ที่ F จะเอาความรู้ที่เขามีมาแชร์
ครับผม
นะครับหลังนี้เราจะมาเจอ F แล้วเจอผมและเจอน้องๆทุกคนเรียนรู้ไปด้วยกันในโลกที่เราไม่เคยรู้จักครับ